การ์ตูน Lovely Sakura ตอนวุ่นอลวนยัยแม่มดกำมะลอ อี พี ที่เก้า คุณม่านแก้วคะ นี่เราออกนอกเส้นทางมาเยอะแล้ว จะไปไหนกันแน่คะ มันมีทางลัดค่ะคุณหนู รีบไปเถอะค่ะ คุณแม่รออยู่ อย่าบอกนะคะว่าเป็นม่านพลังนี่ เหมือนมันจะพาเราว้าไปที่ไหนก็ได้เลย ทางนี้แหละ เร็วเข้าเถอะค่ะ เดี๋ยวค่ะ หนูยังไม่ไป คุณม่านแก้วรู้ได้ยังไงกันคะ คุณม่านแก้วไม่ใช่พวกผู้วิเศษสักหน่อย คุณหนูสงสัยอะไรฉันกันคะ นี่มันไม่ใช่เวลานะ คุณคามินกับคุณเทียนหอม สั่งให้ฉันมารับตัวคุณด่วน ไม่จริงหรอกค่ะ คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจให้หนูฝึกเวทมนต์ให้ได้มากแค่ไหนหนูรู้ดี ท่านทั้งสองคงไม่ยอมให้หนูกลับไปโดยกวาน้ำเหลวแน่ หนูเกิดวันที่เท่าไหร่คะ คุณม่านแก้ว อ่ะเออ เรื่องนั้นทำไมถึงได้ถามล่ะคะ จริงด้วย คุณตอบไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนี้ คุณไม่ใช่คุณม่านแก้ว เพราะถ้าเป็นคุณม่านแก้ว จะต้องตอบในทันทีอย่างแน่นอน เรื่องนั้นช่างเถอะ คุณต้องไปกับฉัน คุณเป็นใครมาเล่นตลกอะไรในการสอบคัดกรองครั้งนี้
อ้าว นี่พวกเราเป็นคู่แรกที่ออกมาจากถ้ำได้งั้นเหรอ
นั่นน่ะสิยายมีล่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
บอกฉันหน่อยว่าแบบทดสอบจิตใจด่านสุดท้ายที่พวกนายเจอมาเป็นยังไง
เอ๊ะ เรื่องนั้นน่ะเหรอ พวกเราแค่เห็นความต้องการในใจของตัวเอง
ใช่ครับประธานนักเรียนไลท์แต่ว่าผมรู้ดีว่ามันถูกสร้างขึ้นมาด้วยม่านเวทมนต์และเป็นแค่ภาพลวงตาก็เลยใช้คาถาเคลียร์มัน
ถ้าเป็นแบบนั้นคามิลาก็น่าจะออกมาแล้วไม่ใช่หรอ ถ้าคามิลาไม่ออกมาก่อนพระอาทิตย์ตกดิน มีหวังไม่ผ่านการสอบครั้งนี้แน่ คุณซินเทีย คามิลาล่ะ ไม่ได้อยู่กับคุณหรอกเหรอ เออ ประธานนักเรียนไรคะ อยู่ๆ ก็มีม่านหมอกแปลกๆ แล้วพวกเราก็พลัดหลงกันนะคะ นั่นไม่ใช่พลังของศูนย์ราชการเวทมนต์แน่ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะครับ ศาสตราจารย์ลินดา ขอโทษนะคะ แต่ฉันต้องจัดการคุณ ฉันน่ะ ต้องผ่านการทดสอบนี้ โหเอ้ย มันไหวตัวทันจนได้ หายไปแล้ว ในที่สุดฉันก็ทำได้ ม่านหมอกเมื่อกี้ก็สลายไปด้วยแฮะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ นี่ถ้าพ่อกับแม่รู้จะไม่สบายใจหรือเปล่านะ อ้าว ซินเทีย เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ดูท่าทางแปลกๆ อ๋อ คือว่าในถ้ำอากาศมันน้อยนะคะ ฉันก็เลยรู้สึกเวียนหัว ถ้าอย่างนั้นกลับไปที่โรงเรียนก็ไปห้องพยาบาลซะนะ นี่ถ้าอีกห้านาทีไม่ออกมานะ ผมจะเข้าไปแล้ว ใจเย็นๆก่อนประธาน ถ้าทำแบบนั้นคามิลาจะถูกปรับให้ตกจากการสอบครั้งนี้เลยนะ ขอให้เป็นทางนี้ทีเถอะ สำเร็จในที่สุดก็เจอปากถ้ำแล้ว ทุกคนคะ มิล่าออกมาได้แล้ว มิล่าโชคดีที่เธอไม่เป็นอะไร เอ๊ะ เมื่อกี้ประธานนักเรียนไลท์เรียกฉันว่ายังไงนะคะ เปล่า ก็เรียกปกติ
โล่งอกไปที มิล่า
มิล่า ในถ้ำเธอเจออะไร ถึงได้ออกมาช้าแบบนี้
ม่านหมอก แล้วก็คุณม่านแก้ว เออ ฉันหมายถึงแม่บ้านที่บ้านน่ะ แต่ว่าเขาไม่ใช่ตัวจริง นี่เธอกำลังจะบอกว่ามีใครบางคนแปลงกายแฝงเข้าไปงั้นเหรอ น่าจะแบบนั้นค่ะ เพราะเขาพยายามพาตัวฉันไป ให้ตายสิ ใครกันน่ะ ต้องให้ศูนย์ราชการเวทมนต์สืบซะแล้ว
ทำไมเจ้าสะเพร่าแบบนี้ อีกนิดเดียวแท้ๆ ก็จะนำตัวมันมาได้แล้ว
ท่านเอลเลียตคะ อย่าได้ตำหนิฉันมากเลย ฉันผิดไปแล้วจริงๆ แต่เราก็ไม่ได้คว้าน้ำเหลวนะคะ จากการที่ฉันแยกร่าง แล้วให้ร่างโคลน แปลงเป็นคนในบ้านของนายคามิน แค่นี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ได้แล้วว่าคามิลา คือเด็กสาวที่มีสายเลือดพิเศษ และเป็นลูกสาวของนายคามิน
ในเมื่อเจ้ารู้แล้วก็จงไปนำตัวมันมาให้ได้ซะ ไม่ต้องอธิบายอะไรอีก
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ เทียนหอม เป็นอะไรไป คือว่าฉันปักผ้าแล้วเข็มมันทิ่มนิ้วนะคะ แต่ว่าแผลหายไปแล้ว แต่ฉันใจคอไม่ค่อยดีเลยค่ะคุณคามิน ฉันเป็นห่วงลูกยังไงก็ไม่รู้ พวกมนุษย์เชื่อเรื่องลางสังหรณ์สินะ ใจเย็นๆก่อน อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ มิล่า แม่ขอให้หนูปลอดภัย ฝึกเวทมนต์ได้สำเร็จนะลูกนะ ก่อนที่ใครจะรู้เข้าว่าลูกน่ะเป็นแวมไพร์ที่มีสายเลือดพิเศษ
เอาล่ะอาจารย์ใหญ่น่ะขอยินดีด้วยที่ทั้งสี่คนผ่านการทดสอบ เนื่องในโอกาสนี้อาจารย์ใหญ่ก็เลยอยากขอจัดงานเลี้ยงฉลองเพื่อเป็นการร่วมแสดงความยินดีในคืนนี้
อุ้ยดีใจจัง โรงเรียนของเราได้มีงานรื่นเริง
ได้เตรียมชุดเอาไว้หรือยัง เรื่องนั้นใช้เวทมนต์เสกเอาก็ได้นี่
เอาเงียบๆกันก่อนงานจะถูกจัดขึ้นที่เรือนกระจก รื่นเริงกันได้ทั้งคืนเลยนะ
เอ๊ะ คืนนี้เหรอ เดี๋ยวนะ คืนนี้มัน คืนพระจันทร์เต็มดวง
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคามิลา
อ่ะเออ เปล่าค่ะ
มิล่า สีหน้า เธอดูวิตกกังวลมากเลยนะ เป็นอะไร
ยายมิล่าเอ้ย เอาแล้วไง ทำไมมันถึงได้ประจวบเหมาะแบบนี้
แล้วพลังเวทมนต์ที่ฉันฝึกมาทั้งหมด มันจะสามารถทำให้ฉันพอที่จะควบคุมตัวเองได้ไหมเนี่ย อีนั่นเป็นอะไรเนี่ยไม่ยอมนั่ง นั่นน่ะสิ สงสัยนางจะอยากเด่น เฮ้ยคืนเนี้ยฉันจะต้องลองจิบไวน์นั่นให้ได้เลย ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าถึงเที่ยงคืน แล้วฉันหลุดพูดออกไปกลางงาน ว่าฉันเป็นแวมไพร์อะไรจะเกิดขึ้น ประธานน่ะคงจะพอรู้อยู่แล้วใช่ไหม ดูคามิลาสิ คงจะกังวลไม่น้อยเลย ผมน่ะพอทราบอยู่ครับ ศาสตราจารย์ลินดา เพียงแต่ว่ายังไม่รู้แน่ชัดเท่านั้นว่าชาติกำเนิดของเธอน่ะเป็นใคร ยังไงฉันก็ขอฝากให้เธอช่วยดูด้วยนะ ให้ตายสิ ฉันไม่ไปไม่ได้หรอ เรน่า
ได้ยังไงล่ะมิล่า ในเมื่อฉันน่ะแต่งตัวให้เธอเสร็จแล้ว อุตส่าห์แปลงผมให้ซะสวยเลย มาเถอะลงไปข้างล่างกันนะ ทุกคนเขาลงไปหมดแล้ว อีกอย่างเธอเป็นสีผู้ทดสอบนะ ถ้าไม่ไปจะเสียมารยาท
เฮ้ยยายมิล่า เอาเถอะ นี่เธอคงจะเลี่ยงชะตากรรมนี้ไม่ได้จริงๆ เรื่องนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ ฝากติดตามตอนต่อไปในสัปดาห์หน้ากันด้วย ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้าน Lovely Sakura นะคะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องให้กันด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ